สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพบกับคุณ Kru.poy นะคะ ในกิจกรรมเคลื่อนไหวค่ะ อันนี้นะคะคุณ Kru.poy ก็มีเพลงเข้าพรรษามาให้เด็กๆได้ร้องกัน แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมร้องเพลงกันนะคะ วันนี้เราก็มาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวพื้นฐานก่อนดีกว่า โดยนะคะท่าแรกนะคะครูจะพาเด็กๆนะคะ สลัดมือค่ะ 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 ท่าที่2นะคะกำแบนะคะ 5 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 ท่าต่อไปนะคะ จะยกเท้านะคะ สลับกันซ้ายขวานะคะ 5 ครั้งค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3 4 5 โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะพาเด็กๆนะคะ ร้องเพลงเข้าพรรษาค่ะ แต่รอบแรกนะคะครูก็จะพาเด็กๆ ครูก็จะร้องให้เด็กฟังก่อนนะคะ 1 2 3 วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำ วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำ เดือนแปดน้อแรมหนึ่งค่ำ พระสงฆ์ประจำอยู่ในวัดทุกคืน พอครบ3 เดือนท่านก็ไม่ฝ่าฝืน ไปค้างที่อื่นท่านก็ผิดศีลเอ่ย ต่อไปนะคะ คุณ Kru.poy นะคะ ก็จะร้องให้เด็กฟังนะคะ แล้วก็ให้เด็กร้องตามนะคะ 1 2 3 วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำ เดือนแปดน้อแรมหนึ่งค่ำ พระสงฆ์ประจำอยู่ในวัดทุกคืน พอครบ3 เดือนท่านก็ไม่ฝ่าฝืน ไปค้างที่อื่นท่านก็ผิดศีลเอ่ย ค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆร้องตามคุณ Kru.poy เรียบร้อยแล้วนะคะ รอบต่อไปเราก็จะมาร้องพร้อมกันค่ะ วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำ วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำ เดือนแปดน้อแรมหนึ่งค่ำ พระสงฆ์ประจำอยู่ในวัดทุกคืน พอครบ3 เดือนท่านก็ไม่ฝ่าฝืน ไปค้างที่อื่นท่านก็ผิดศีลเอ่ย ค่ะเด็กๆรอบต่อไปนะคะเราก็จะมาร้องพร้อมๆกันค่ะ พร้อมกับทำท่าทางประกอบไปด้วยนะคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้ว เรามาร้องและเต้นพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำ วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำ เดือนแปดน้อแรมหนึ่งค่ำ พระสงฆ์ประจำอยู่ในวัดทุกคืน พอครบ3 เดือนท่านก็ไม่ฝ่าฝืน ไปค้างที่อื่นท่านก็ผิดศีลเอ่ย ค่ะเด็กๆอีกรอบนะคะ วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำ วันเข้าพรรษาโปรดจงได้จดจำ เดือนแปดน้อแรมหนึ่งค่ำ พระสงฆ์ประจำอยู่ในวัดทุกคืน พอครบ3 เดือนท่านก็ไม่ฝ่าฝืน ไปค้างที่อื่นท่านก็ผิดศีลเอ่ย ค่ะเด็กๆเด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวแล้วก็ร้องเพลงเข้าพรรษานะคะ ก็ได้จบเพียงเท่านี้ วันนี้นะคะคุณ Kru.poy ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ